อย่าเข้ามานะ
เอาไปดิ เอาไปดิเอาไป
อย่านะ ไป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 
เฮ้ยอย่าทำดากงั้นดิ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เอาดากดันไม่ได้นะ อะไรอะไรอะไร เบิ่งที่ล่ะเบิ่งที่ล่ะเบิ่งที่ล่ะ ทำไมต้องโชว์ดากเลย โอ้โหโอ้โห หลอกหลอกดิโชว์ skill ดิเอาเอา ฟ้าอะไรเขาหลอก โอ้ปายมีเทคนิคในการเล่นบาสจริงเลย สมกับทำสนามบาสให้อยู่ทั้งนี้เนี่ยอ่ะ นุกเอาอย่างนี้นุกนุกต้องเอาเล่นมือเดียวต่อให้เขาเป็นผู้ชายเออเล่นมือเดียว ถ้าเก่งจริงอ่ะ โอ้โหโอ้โห
เอ้านักบอลแม่ ก็ต้องเล่นตลอด
ยังโอนได้นะครับจนถึงหนึ่งทุ่มเลย อย่าเอาอย่าเอาก้นใหญ่ๆดัน
ว่าแล้ว
ดูดูจังหวะสู้ปลายไม่ได้ในการลำตรงลำตัวในการเลี้ยงบาสไม่ผ่านเลย ดูเทคนิคการเลี้ยง วันที่ยี่สิบหกนี้นะครับเจอกันแน่นอน นุกธนดลมา ในกีฬามวยไทยนะครับ น้องปายมาในกีฬาบาสเกตบอลที่เขาชื่นชอบนะฮะ มาดูสิว่า ความโม้ของป๊ายปายโอริโอว่าเคยเป็นนักบาสเกตบอล ทีมจังหวัด ทีมจังหวัดหรือทีมโรงเรียน ทีมมหาลัย
ทีม
อบต
ทีมอยู่หมู่บ้านครับ
ทีมอยู่หมู่บ้านนะมาดูซิว่าเทคนิค ของน้องปายนะครับ จะขนาดไหนนะครับผม
ลูกบอลแล้วครับทีนี้ลูกบอลไปแล้ว
ให้มันสมกับที่ทำสนามบาสให้หน่อยเด้อ
โอ้
ส่วนแก๊ปและแอมนะฮะเดี๋ยวจะหาวิธีการแกล้ง ยังว่าแล้วอีกว่าเตี้ยที่ไม่ค่อยเป็นเชียร์ลีดอยู่นี่แหละ เดี๋ยวพี่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้นะลูกสาว ไปเตะตัดขาเลยลูก โอนได้ถึงอ่าวันนี้นะครับงานคืนนี้รักคืออะไรนะครับโอนได้ถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ถึงหนึ่งทุ่มเลยนะฮะ สำหรับงานวันที่ยี่สิบหกนะครับที่นี่แหละคอนเทนต์ที่คุณกำลังเห็นอยู่นี่นะครับ ก็ คืนนี้นะฮะหลังจากจบคอนเสิร์ตคืนนี้แหละนะครับปล่อยลิงก์ให้โอนเงินแล้วก็ปล่อยลิงก์ให้คุณได้ขอเข้ากลุ่ม นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับใครที่เข้ามาร่วมเล่นเกมนะฮะสนุกสนานชิงบัตรฟรีแปดสิบใบนะครับเราก็จะประกาศให้คุณทราบเช่นเดียวกันนะครับหลังจากจบคอนเสิร์ตนะฮะเดี๋ยวจะโพสต์ให้นะครับแปดสิบคน อ่าบาง ซึ่งหลายคนมากนะฮะที่ส่งเข้ามาร่วมๆผมดูละคอมเมนต์เป็นเกือบทะลุ สองพัน นะฮะ ยอดยอดแชร์เยอะนะครับฮือฮามากงานนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับยินดีก่อนเลยนะครับใครที่ ใครที่ไม่ได้ก็ต้องมองว่า
ผมจะสับศอกให้ดู
อ่า
ใส่หัวผมนะ
นี่ครับเทคนิคนักมวย เทคนิคนักมวยกับเทคนิคบาสเกตบอลนะครับมาผสมผสานกันเอา
โยนมาอย่างนี้แม่ใส่หัวอย่างนี้ใส่หัวใส่หัว
โอ้โห ท่าน อ่าดูดูดู อือหือ
ตรงหัวไหม ตรงหัวเนี่ย ทำโพดนี่ยังสิ
นั่น
คุณลองทำดูคุณลองทำดู แค่ก้มก้มแล้วก็เอาศอกไม่อย่างนี้แม่ ศอก
เขาไม่ใช่เป็นนักมวยเหมือนคุณเนาะ
เออทำนั่นแหละแล้วก็แล้วแค่ก้มมาสิแม่แค่แค่ก้มเอาหน้าลบบอลสิ ลองดูลองดู
ปักหมุดให้แล้วครับผมเฟซของพี่ต่ายบ้านผีสิงนะครับปักให้แล้วโอนได้ถึงหนึ่งทุ่มนะครับส่วนใครที่อยู่ในรายเดือนก็ไม่ต้องโอนนะครับ
นะ ไม่อยู่เฉยไหมอยู่เฉยไม่ต้องขยับนะไม่ต้องทำตัวแค่
ส่วนงานยี่สิบหกนะฮะก็ปล่อยลิงก์คืนนี้แหละจบคอนเสิร์ตก็ปล่อยลิงก์เลย อ่ามีเกมให้ร่วมสนุก แปดสิบบัตรนะครับแจกบัตรฟรีแปดสิบบัตรคอนเสิร์ตนะฮะ อยู่ในรายละเอียดไหนนั้นไปดูที่ Facebook นะครับผมโพสต์ให้เมื่อเช้านะครับ โพสต์ให้เมื่อเช้าไปแล้วนะฮะตามไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นนะครับ
มาทำให้ดูนะ เอา มา
อืม
พอดี
เพิ่นสอนกันเพิ่นสอนกัน สอนกันตีศอก
เอา
ว้าย
เร็วโว้ย
<laughs> ไปเอาไหมเอาไหม
ลูกบอลกำลังจะมาหาปั๊บต้องมายก เอาเออ
เอาเกือบเกือบถึงเกือบถึงเกือบถึง
ลงขนาดนี้แล้ว ต้องฝึกให้พิเศษ
ใช่ไหม
แต่ถ้าบาสเกตบอลมันไม่มีแบบนี้ไงครับ
ไอ้ตะกร้อ เวลาแบบลูกชุกระหุกอีนี่นี่แต่มัน
เอาใหม่ไหมเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆดิโชว์ใหม่ดิ กันซ้อนกัน โอ้โห
ไปบอกมึงเตะตะกร้อครับแต่ว่าถ้าทำลูกแบบนี้มันฟาวไงแต่ถ้าเวลามันเป็นเทคนิคการเล่นแถวบ้านไง
อืม อืมอืม
ถ้ามันจุกระหุกอีนี้มันเกยไกลห้วยริ้วนี่ซีมันก็จะ
อืม
ไปทางเขาเลยเพราะต้องใส่ขาเนี่ย
อืมอืม
ไอ้พวกเดี๋ยวพวกพักอกให้ดู กลัวโดนเรากลัวโดนเรา
อืม
เอาเอาเลยเอาสูงเลย โอเค
ถอยชนรถเด้อรถข้างหลัง
โอ๊ย นี่แม่ ไม่ได้ ย่นเลย เดินทีละ อ่ะ
ชนรถเด้อนุก
มันอ่านเลยว่ะอ่อนกันว่ะ
เฮ้ย
มันหนัก มันอ่านเลยได้ป่ะไปเอาพี่เลยวะ
เมื่อขอเมื่อนี่ได้นั่น
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เรื่องมัธยม ท่านบริเวณดนตรีจะเป็นนักบ้าง
เออเป็นไงล่ะ
เรียนดนตรีก็ไม่ได้บริเป็นนักบ้าง
นอนแล้วอ่ะ
เอาไม่ไม่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไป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 ซาวเช็คอู้
เอาเช็คก่อน
ไป